เฮ้ย วันนี้เราไปตีพวกอินทระกันดีกว่าว่ะเพื่อน เพราะว่าไอ้พวกอินทระเนี่ย มันทำให้เด็กเราอะติดคุก
มอไซค์ใครวะ
เฮ้ยอันนี้อันนั้นมอไซค์ใครวะ
งั้นช่างเถอะ เรามาหาพวกอินไม่ได้มาทุบมอไซค์
เฮ้ยเพื่อนวันนี้ไปแดกเหล้ากันเปล่า
เออไปเว้ย
เฮ้ยเฮีย เหม็นข้างหน้าเปล่าวะ
เออเห็นว่ะ
บูแม่งเต็มอะ เล่นเปล่าเพื่อน
เฮ้ย อยากโดนเป้า เฮ้ย วันนี้อินไม่มาว่ะ เดี๋ยวว่ากระหนกแม่งมา อย่างนี้ต้องแบ่งทีมกันหน่อยละกัน เฮ้ยมึงหลบไปดิแก
มีอะไรวะมึง
เฮ้ย อย่างนี้ต้อง อย่างนี้ต้องแบ่งเจนหน่อยแล้วว่ะ สองวีสองพอดีเลย
มึงเข้ามาเลย
ไอ้คุยไปไอ้ห่ามาไอ้เฮียกระจอก
เพื่อ
ไปแล้ว